เย้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อมารีหัวหินค่ะ
จ้าเรามาถึงห้องเราแล้ว
ตอนนี้ต้องพูดเสียงเบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่า
ข้างนอก
เดี๋ยวอยู่ข้างนอก
เรามาถึงห้องเราแล้วเราเปิดห้องเราหน่อยเองเปิดยังไงครับเปิดสิ
อันนี้ เลข1615นะคะ
ครับผมไปเลยครับ
เราก็จะเปิดกันเลยนะคะ
เข้ามาเร็ว
ประตูหนักนิดนึง
ตัวไหนนิดนึงห้องนี้เป็นห้องอะไรครับเอม
One bedroom
พูดตรงนู้น
One bedroom suite ocean facing ค่ะ
อ๋อด้านหน้าก็เป็นลักษณะมันโถงเนาะวางของได้นะคะนี่กว้างเลยนะคะตรงนี้นะคะมีของวางได้
มาม่าบอกว่ามาชอบกระจกมาม่าจะได้แต่งหน้าได้
ใช่ พอดีอ่อนจอกได้เช็คความสวยได้นะคะ
ห้องอะไรนะบอกอีกทีสิ
ห้องนี้ชื่อว่า
One bedroom suite ocean facing ค่ะ
โอ
ห้องนี้นะคะก็จะมีนอก้จากทางด้านหน้านี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่รับประทานอาหา
โต๊ะกินข้าว
รเวลาอยากแบบรับประทานอาหารกันในห้องก็สั่งมาได้
โอ้ตรงนี้มีลิ้นชักด้วย
มีลิ้นชักเปิดได้ด้วยใช่ไหม
หลายอันเลยค่ะ
หลายอันเลยอ้าว นะคะเขาเรียกว่าสำรวจห้องกัน
มีโซฟาเล็กๆตรงนี้ด้วยค่ะ
โซฟาเล็กๆเนาะเป็นเหมือนโต๊ะอาหารเนาะทางด้านนี้เป็นอะไรคะ
โซฟา
โซฟา นะรีวิวจริงจังนะไม่มีตัวแสดง
มีโซฟาแล้วมีอะไรครับเนี่ย
มีอะไรคะเนี่ย
มี เก้าอี้
เก้าอี
เก้าอี้โยกไห้นโยกยังไง
โยก
กลัวมันตกจาก
อ๋อ
ตก นะคะแล้วก็
อ่ะแล้วมีอะไรอีกครับ
มีนี่ค่ะเป็นเขาเรียกว่า welcome fruit แล้วก็มีอะไรเนี่ยเป็นคุกกี้ใช่ไหม
Welcome fruit รส คุกกี้สับปะรด
คุกกี้สับปะรดอ๋อนะคะ
เขาบอกว่าคือ pineapple cheesecake ค่ะ คือชีสเค้กไส้สับปะรดค่ะ
อ๋อ ใช่นะคะแล้วก็ทางด้านนี้หันทางด้านนี้มีโทรทัศน์ก่อนนะ โทรทัศน์
โทรทัศน์น่าจะเปิดได้นะ
เปิดได้อยู่แล้วแต่เราไม่ได้เปิดใช่ไหมทางด้านนี้สำรวจมีอะไรบ้าง
มีมินิบาร์ค่ะ
มีมินิบาร์อยู่ทางฝั่งนี้นะคะก็มี
มีกาน้ำร้อน
น้ำร้อนมีกาแฟ
กี่แก้ว
นะคะ
โอ้อันนี้คืออะไร
เป็นแก้วชงกาแฟครับลูก
นี่คือ
ทำไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวเราทำไม่กิน
เดี๋ยวนะนี่คืออะไรครับ
แก้วชงกาแฟค่ะก็เป็นกาแฟบอลคาเฟ่นะคะเป็นแก้วชงกาแฟ
อันนี้
นะคะเป็นแก้วชงกาแฟนะคะคลาสสิกมากเลยนะคะไม่มีเครื่องเป็นแก้ว
ที่ ชา
มีชา นี่ยี่ห้อนี้ นะคะ
TWG
TWG ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีพวก
มีที่เปิด
กาแฟ
มีช้อนชา มีอะไร
มีน้ำตาลอ่ะดูข้างล่างดูข้างล่าง
มีอันนี้ก็มีของกินนะคะ แต่เรากินไม่ได้นะคะ
แต่นี่ก็คือจะต้องเสียตังค์ใช่ไหม <laughs> กินได้เสียตังค์มีอะไรอีก
ก็ อันนี้เป็นเหมือน ยากันยุงนี่น่าเสียเงิน
ยากันยุง <laughs> อ่ะอันนี้ในตู้เย็นก็
ตู้เย็นก็จะมีของนะคะ
มีของเนาะก็คือมีสามารถทานถ้าทานได้ก็คือสามารถจ่ายเงินได้นะคะมีรายการออเดอร์อยู่ทางด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะะ ตรงนี้ปิดแล้วไปดูห้องนี้ดีกว่านี่ห้องอะไรเอ่ย
ไปแล้ว อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
อะไร
โอ้โห acting เก่งหนึ่งสองเปิดคนละข้างหนึ่งสองสาม
อะไร อ่ะ
โอ้ นะคะนี่ก็คือเป็นห้องนอนแล้วนี่อะไรเนี่ยเอ็ม HBD
น้องเอ
ก็คือช่วงที่มาเนี่ยเป็นช่วงใกล้วันเกิดน้องเอมนะคะเขามีการ์ดว่าอะไรครับเขาแต่งแบบเตียงอะเป็นเค้กแบบน่ารักมากเลยนะคะใช้ดอกกุหลาบด้วยนะ
อันนี้เขาเขียนการ์ดด้วยค่ะ
เขียนว่าอะไรอะดูดิ เขียนการ์ดว่าอะไร
อันนี้ข้างหน้าเป็น Happy Birthday นะคะ HBD
ข้างหลังเป็นไงครับ
Happy Birthday น้องเอม
Hope you
Hope you have
ฮะ
ไหนทางนี้สิ
a wonderful day นะคะ
เขียนว่าไงนะครับ
Happy Birthday น้องเอม Hope you have a wonderful day from HK ค่ะ
ว้าว
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ มันก็หมายถึงเหมือนแบบ
วันเกิดเอมใช่ไหมอะ
วันเกิดเอมขอให้มีแบบ wonderful
Wonderful นะคะนี่เขาน่ารักมากค่ะเขาห้องนี้ด้วยห้องนี้อีกห้องนึงนี่นะคะห้องนี้ก็คือเป็นห้อง
อ่ะ
น้
น้ำสุดอลังการนี่เป็นห้องน้ำสุดอลังการค่ะ นี่นะคะจริงๆเขามีประตูปิดด้วยนะ
ว้าว มีประตูปิดด้วย
แต่ว่าเราเปิดไว้ก่อน
นะครับ
ประตูมันปิดได้ยาวขนาดนี้เลยนะคะ
มีทีวีเครื่องหนึ่งด้วยนะข้างนอกมีเครื่องข้างในมีเครื่องหนึ่ง
นี่ประตูปิดอย่างนี้ได้เลย ประตูปิดได้เลยนะคะ
ว้าว
เปิดให้
ำประตูหนักไหมคะ
หนักอยู่
ว้าวอ่างใหญ่มาก
อ่างใหญ่มากๆเลย
เขาบอกว่าห้องนี้เป็นห้องแบบเดียวที่มีอ่างเลยค่ะ
ใช่นะคะ
ว้าวเราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อมารีหัวหินค่ะ
อมรีหัวหินก็คือเป็น
ว้าว
bathtub เนาะนะคะเป็นอ่างใหญ่มากนะแล้วก็
อ่างใหญ่มากเลย
ทางด้านนี้ก็เป็นนี่มีสองอ่างใช่ไหมเป็น His and Her นะคะ
ห้องน้ำฮารู
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีนี่ค่ะ
ฮารามาก
อันนี้เป็นเหมื
ability
อนที่ล้างมือ
ล้างมือเนาะเป็นสบู่ล้างมือ
ไหนดูซิ
Hand wash ค่ะอันนี้ hand wash
Hand wash
hand wash แล้วก็มี
lotion
โลชั่น
body lotion ก็
lotion
มี dental kit นะคะเป็น
มีหลายอย่างเลยค่ะ
ability ของเขาเนาะก็ค่อนข้างครบนะคะ
มีน้ำแล้วก็มี
น้ำดื่ม
น้ำ ดื่มให้ 2
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ขวด
มีใจเบาหงโอ้โหจะมา
ได้เป่าผม
ผม
รอดแล้วงาน
ไม่ได้เอามา
ด้วย
นี้ แล้วก็มีห้องอาบน้ำเดี๋ยวดูซิห้องอาบน้ำทำไงเดี๋ยวเราปิดประตูอาบสิ
ห้องอาบน้ำ
อาบหน่อยอาบหน่อยเปิดจริงๆ แล้วมีเป็น rain shower ข้างบนด้วยนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะโรงแรมอมารีเนี่ยเขาจะมีสปาชื่อ Beach Spa นะคะก็ในห้องน้ำนะคะก็จะเป็นเขาเรียกผลิตภัณฑ์ของสปาเขาทั้งหมดเลยนะคะ
อ๋อมี แบบนี้ขวดหนึ่งมีหลายขวดเลยค่ะ
Beach Spa นะคะนี่
โอ้มี2ชุดเลยนะข้างนอกอีกชุดหนึ่ง
ใช่มี 2ชุดเลยนะคะ
แต่เสียดายนะคะห้องนี้ไม่มีที่อื่น
มีสิอยู่ไหนหนึ่งสอง
เอาอยู่นี่เหรอ
ไม่มีที่อื่นได้ยังไงต้องมีสิแต่ละห้องไม่มีได้ยังไงอ่ะนี่ไงที่อื่น
ไม่ได้เลยอ่ะต้องมาเนี่ยสายอึเนี่ย
ฮะ
ลองนั่งสิทำยังไง
อุ้ย
แล้วห้องข้างๆห้องน้ำนะห้องสุขาเป็นอะไรเอ่ย
ห้องอะไรครับ
เป็นอะไรคะ
เป็นห้องตู้เสื้อผ้า
เป็นห้องตู้เสื้อผ้านะคะ
เห็นเอมไหมคะเห็นไหม
เส้นน้องเส้นแอบเส้นแอบ
ฮัลโหล
นี่มีตู้เซฟด้วย
ใช่มีตู้เซฟแล้วก็มีกระเป๋านี่กระเป๋าเก๋ดีนะนะคะ เวลาไปแบบเขาเรียกอะไรนะไหนดูกระเป๋าดิ
ก็อันนี้ชุดฟ้าจะลง
อ๋อกระเป๋าสานเนาะก็ กิ๊บเก๋นะคะไหนนางแบบถือ
ในตู้เซฟมีแบบนี้ด้วยค่ะในตู้เซฟมีแบบนี้ด้วยค่ะ
อ๋อเอาไว้ใส่นี่ดีนะคะปกติที่โรงแรมส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแต่อันนี้จะมีนะเพราะว่า
ใช่นี่ที่วางพวกแหวนนาฬิกาเนาะ
พวกแหวนนาฬิกาสร้อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้โอเคชอบอันนี้ชอบอันนี้ดีอัน
ใช่ใช่อันนี้ดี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 
อ๋อที่ใส่รองเท้า
นี้ดีมาก ไม่ใส่รองเท้าด้วยนะคะไม่ใช่ที่เกาหลังใช่ไหม
อ่า
อ่ะไหนลองสะพายกระเป๋าสิคะ สะพายกระเป๋านะ เหมาะสำหรับ his and her ก็ได้
อ่าเราไปดูซิว่ามุม
กระเป๋าใหญ่ไปเลยอ่ะ
ไฟฉาย
วิวเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างเอามีไฟฉายนะ
อุ้ยไปดูวิวไปดูวิวนะคะแล้วก็มีเสื้อผ้าเนาะมีรองเท้าให้นะคะ
มีเสื้อนะครับสำหรับใส่อาบน้ำ
แล้วก็มี slipper ห้องใหญ่มากเลยนะคะ
slipper ด้วยห้องใหญ่มาก
มีโต๊ะเครื่อง
ไหนถ่ายรูป
ครับ
แป้ง
ไหนเรามาดูข้างนอกกัน
ดูซิดูซิตาตา
หนึ่งสอง โรงแรมนี้ดีมากเลยนะคะก็คือเขาจะมีที่ล็อก2ชั้นคือล็อกตรงนี้บางทีเด็กๆมาด้วยกันใช่ป่ะแล้วนี้เขาก็คือล็อกข้างบนไว้ด้วยพอดีปลดตรงนี้ได้ก็จะสูงปลดตรงนี้ไม่ได้ก็ถือว่าปลอดภัยมากๆเลยนะคะ นี่มาดูตามมาดูวิว
แต่นี่กดได้ทั้งสองอันเลยค่ะ
เปิดได้ระเบียงใหญ่มาก
ว้าว
ตรงนี้เขามีอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ระเบียงใหญ่มาก
ระเบียงใหญ่มาก ไอมีที่นั่งด้วยใช่ไหมลูกไหนดูสิ
ใช่ค่ะ สองที่เลยค่ะ
ว้าว
มีที่นั่งด้วยไหนลองมานั่ง
ระเบียงใหญ่ที่สุดตั้งแต่เอ็มเคยเดินมา
ว้าวนี่
หนูก็เคยตัวใหญ่กว่านี้แต่เอ็มจำไม่ได้ค่ะ
นะคะระเบียงใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็เป็นห้องที่เห็นวิวทะเลนะคะโรงแรมอมารีอาจจะไม่ได้ติดกับทะเลนะคะแต่ว่าเราก็สามารถมีรถรับส่งไปที่ทะเลได้
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันที่ติดทะเล
และที่สำคัญดูนี่ครับวิวสระว่ายน้ำด้วยสวยงามมากครับ
สวยมาก
ว้าว
ว้าว นี่เลยครับสระว่ายน้ำนะครับ
มีคิดขับอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
นี่มุมสระว่ายน้ำนะครับแล้วนู่นวิวทะเลเดี๋ยวเราซูมไปเห็นทะเลเลยนะครับ อ๋อทะเลครับทะเล
ก็โซนตรงนี้เป็นโซนตึกโรงแรมทั้งหมดเลยนะเราพักอยู่ที่ตึกห้องรู้สึกจะเป็นตึกเมนเนาะตึกใหญ่นะคะ นี่นะคะ โอ้วิวสวยเหมือนกันเนาะ
ที่นี่สบายมากเลยค่ะพอเราลงลิฟต์ลงไปก็เจอห้องอาหารตอนเช้าเล
ใช่
ย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันหน่อยดีไหม
ดีค่ะ
อ๋ออีกอันนึงครับนี่อันนี้ก็อะไรครับเอม Little Pirates นะคะคริวนะคะก็มีนี่ค่ะมีให้เด็กๆเนี่ยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นฐานทั้งหมด9ฐานใช่ไหมประมาณ9 ฐานนะอันนี้ได้มาแล้วนะ
เปลี่ยนชื่อแล้วก็มี แต่นี้เราได้มาแล้วนี่เป็นล็อบบี้นะคะ
เราก็จะเดินไปเก็บนะคะแต่ละฐานที่เราติดสติ๊กเกอร์ให้พอติดสติ๊กเกอร์เสร็จปุ๊บเราไปทำอะไรคะ แลกเป็นอะไร
ไป แลกเป็นตุ๊กตาที่ล็อบบี้ได้ค่ะ
ใช่นะคะ
ตุ๊กตาตัวละ499 บาทเลย
<laughs> โอเคงั้นเรา
เราชมในห้องอีกนิดนึง
โอเค ชมในห้องหน่อย
นี่จากระเบียงนะครับจากระเบียงนะครับ
บายบาย
อยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่อมารีหัวหิน
อมารีหัวหินกันนะครับ
ใช่ เล่นสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำใหญ่มากเลย
จริงนะจ๊ะใช่ไหม 1 2 3 เย้ มาเล่นแล้ว
ครับ เย้
หมุนหมุน
หมุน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 
หมุนไม่ทันแล้ว
หมุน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 
หมุนหมุน
หมุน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 เลย
หมุนหมุนรอบตัวเอง
หมุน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 เลยเอ็มมองกล้องเลยลูกเย้
เย้
เย้เย้เย้
พอแล้วค่ะ
1 2 3
หนึ่งสองสาม เอ๊ะ เล่นเลยเอ็มเล่นได้กัน อ่ะถูหลัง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  ใส่โฟม เห็น มองเฮ้ยมีโฟมที่หัวด้วยเนี่ยฮะ อ่ะทำบ้างให้ฟัง
<laughs> แต่มีคนหิวหนึ่งคนนะคะเนี่ยใช่ไหม
ก็เลยกินไปก่อนแล้วค่ะ
เราจะกินไปก่อนแล้วนะคะ <laughs> กินคนแรกเลยเราอยู่ห้องอาหารอะไรคะลูก
กินคนเดียวกินคนแรกเลย
โชว์ไลน์
ห้องอาหารชอไลน์นะคะ จริงๆเราจะนั่งวิวริมทะเลแต่ว่าวันนี้คลื่นแรงมากเลยนะคะ <laughs> วิวสวยวิวสวยนะคะ
มันก็วิวสวยเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเด็กไม่ไหวแล้วค่ะ ทานต่อค่ะทานต่อนะคะ ว้าว
ว้าว นี่น่ากินจังเลย ของหวานนะคร
กินเลัยได้ไหมคะป๊าป๊า
บ ที่
ชอไล
อมรี
ชอลาย
หัวหินชอราย
<laughs> เอาแล้วเด็กจ้วงเด็กจ้วง
เลสตอรอง
ไหนดูหน้าดิฟินไหม โอ้โหหน้าฟินไหม
ฟิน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 
อยากลองกินข้างล่าง อุ้ยข้างล่างแข็งด้วย
อ๋อ
<laughs>
นะครับ ตัวนี้นี่ signature ของเขาด้วยนะครับ ของหวานเนี่ยนะครับ
ใช่แล้ว
มะพร้าว burn จนคล้ายๆคาราเมลอะค่ะ
ว้าว
อันนี้มะพร้าว burn เป็นคาราเมล
โอเค
ลองกินดูนะคะ
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย เซอร์ไพรส์จากโรงแรมนะคะ ใกล้วันเกิดน้องเอมแล้วนะคะ เรามา happy birthday น้องเอมกัน
ว้าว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 ตามมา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 
ตามมาเล ย มาเลยนะ 1 2 3 Happy birthday to
Happy birthday to you.
you Happy birthday to
Happy birthday to you.
you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday day to น้องเอ ม Happy birthday to น้องเอม
Happy birthday to Aim. อ้าว
เฮ้ย อธิษฐานก่อน
อธิษฐานอธิษฐาน
Happy birthday to น้องเอม
Happy birthday to น้องเอม
ดีใจไหมครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจไหมแค่ไหนบอกกล้องสิ
มาก
ลูกเขาเล่นในนี้กันนะคะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ไปเลยขาลองขาลองขา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอม โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ ไหน
น้องเอมสะสมครบแล้วค่ะ
ครบแล้วรอไหนดูดิ
แล้วเราก็สามารถแลกตุ๊กตาตัวนี้หรือตัวนี้ได้ฟรีค่ะ
ได้ฟรีเหรอแล้วเอ็มจะแลกตัวไหนเนี่ย
แลกตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เหรอไหนดูทำอาชีพอ่ะ ตัวนี้เหรอ
แต่ มันไม่ใช่มีแค่หัวนะคะมันเป็นทั้งตัวเลยค่ะ
ต้องตัวเลยเหรอครับโอเค
ตัวน่าจะประมาณเท่านี้เลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลงไปแลกตุ๊กตากันเลยนะ1 2 3เลยโอ้เอ็มแลกครบแล้ว แล้วเจมเอาไหนคะ อันไหนอันนี้เหรอ นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ ว้าว
ลงบันได
ลงบันไดลงบันได
ขึ้นบันไดมา
เย่ระวังนะลูก1 2 3เย่ทำได้แล้วเก็บมา9ฐานใช่ไหมครับทำได้แล้วดีใจไหมครับ
เมื่อกี้เก็บมา9อันแต่ เขาบอกว่าต้องไปที่ไหนก็ได้ซ้ำกันอีก1อัน
ใช่
ก็เลยไปที่ผักมา
เก่งมาก เก่งมากชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ยพี่อะไร จำได้ไหมเนี่ย เอาจำไม่ได้ ชื่อลูคัส
ลู
ลูคัส
คัส
<laughs> เอาพี่ลูคัสกลับไปแล้วนะ bye bye พี่ลูคัสก่อน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องเอมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ